ในนามของคณะผู้จัดงานฟุตบอลนักเรียน เจ็ด คนแชมป์กีฬา เจ็ดHD แชมเปี้ยนคัพ สองพันยี่สิบห้า ขอขอบพระคุณจากใจจริง สำหรับทุกพลังใจการสนับสนุนอันยิ่งใหญ่ที่ท่านได้มอบให้แก่นักกีฬาทุกทีม จนนำมาสู่บรรยากาศแห่งความสำเร็จและความภาคภูมิใจในรอบชิงชนะเลิศ ที่ผ่านมาเราซาบซึ้งเป็นอย่างยิ่งที่ท่านได้สละเวลาอันมีค่า เข้าชมการแข่งขันและส่งเสียงเชียร์กึกก้องเพื่อให้กำลังใจนักกีฬาคณะผู้จัดงานขอกราบขออภัยเป็นอย่างสูงสำหรับเหตุการณ์ความแออัดและข้อบกพร่องที่เกิดขึ้นณสนามแข่งขันในวันนี้ ขอน้อมรับว่าการวางแผนรองรับไม่สามารถครอบคลุมจำนวนผู้ชมที่หลั่งไหลเข้ามาอย่างมากมายเกินกว่าความคาดหมายของผู้จัดงานเป็นอย่างมากผู้จัดงานขอน้อมรับทุกความคิดเห็นและทุกข้อเสนอแนะด้วยความเคารพอย่างสูงสุดและจะนำทุกข้อติชมไปพิจารณาใช้เป็นบทเรียนอันล้ำค่าวางแผนปรับปรุงการจัดการแข่งขันในครั้งต่อไปให้มีประสิทธิภาพปลอดภัยและสร้างความประทับใจขอบพระคุณในความเข้าใจและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านจะรับเกียรติช่วยกันสร้างความฝันให้เยาวชนที่มีใจรักในกีฬาก้าวสู่เส้นทางนักกีฬาอาชีพหรือทีมชาติต่อไป เนี่ยคุณผู้ชม คือต้องบอกว่าขอขอบพระคุณมากจริงๆคราวนี้มันมีกระแสดราม่าที่มันเกิดขึ้นหลายอย่างจนผมก็ต้องไปถามจากปากของพี่เอ็กซ์ธีรัตน์ที่เดี๋ยวจะได้เจอในสนามข่าวกีฬาผมได้ถามจากคุณสิริสารผลที่วันนั้นก็อยู่ในงานด้วย
เออ มารอแล้วค่ะ
เพราะมันมีการไปเล่าลือต่อต่อกันว่า พี่อายเขาเล่าแบบนี้เขาบอกว่า มีผู้ใหญ่
ชัยนาทอ่ะ
ของทางชัยนาทเนี่ยน้องก็มายืนอยู่ด้วยเนี่ยบอกว่าถ้าไม่เปิดประตูให้กองเชียร์ชัยนาทเข้าไปในสนามเนี่ย จะไม่ให้ทีมชัยนาทแข่งจริงหรือเปล่า
เออ
นี่ไงเดี๋ยวเรามีคำตอบแต่แน่ๆทุกอย่างที่เกิดขึ้นน่ะมันคือสิ่งที่มันเปลี่ยนชีวิตของทั้งสองทีมและน้องทั้งสองคนที่อยู่ตรงนี้เดี๋ยวเราจะมีเบื้องลึกเบื้องหลัง
มัน อา ถูกต้อง
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ